ประกาศผลการคัดเลือกผู้รับเหมาด้วยวิธีเฉพาะเจาะจงสำหรับโครงการจัดเก็บเอกสารทางการเงินของหน่วยงานเอกชน ซึ่งเป็นข่าวลือที่น่าสนใจในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่สิ่งนี้มีจุดที่ถกเถียงกันอยู่ อย่างไรก็ตามการเปิดเผยผลการเลือกตัวแทนที่ผ่านการคัดเลือกอย่างเป็นทางการไม่ใช่แค่เรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลเพื่อความโปร่งใสแต่ยังสะท้อนถึงความสำคัญของกระบวนการจัดซื้อซ่อมแซมในวงการบริษัทขนาดใหญ่รวมถึงความต้องการในการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของโครงการทุกขั้นตอน ดังนั้นผู้ที่สนใจสามารถเข้าถึงข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ www.dsi.go.th โดยมีลิงก์ต่อไปนี้ https://www.dsi.go.th/th หรือ https://www.dsi.go.th/th/thai/announcing-the-winner-of-the-bid พร้อมกับเอกสารที่เกี่ยวข้อง ซึ่งประกอบด้วยไฟล์ PDF ที่มีชื่อว่า 2025093010303 c.pdf ที่สามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ https://www.dsi.go.th/upload/87b5373a503039632ea9659195d80c.pdf อย่างไรก็ตามการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในกระบวนการจัดซื้อซ่อมแซมอาจเป็นประเด็นที่สร้างความขัดแย้ง ดังนั้นคำถามที่น่าสนใจคือทำไมการเปิดเผยข้อมูลจึงถูกมองว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างไรก็ตามผู้ที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดตามข่าวสารได้จากแหล่งที่นี่หรือแสดงความคิดเห็นในส่วนที่ระบุไว้